สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนาชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ในวันที่ สิบ เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เรามาสรุปผลของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายในงวดที่แล้วนะคะ ที่สาวออนได้ให้ไปเนาะก็เข้า หกเก้า นะคะ มาตรงๆในเลขท้ายสองตัวบนในชุดสี่ตัวนะคะ ก็ยินดีด้วยเนาะถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนำไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับงวดที่แล้วเนาะในชุดเน้นสาวออนให้ศูนย์สี่นะคะ มาสี่หนึ่งเนาะในชุดเลขล่าง ชุดหกตัวนะคะ เสียดายมากๆเนาะเฉียดล่างเฉียดบนนะคะสำหรับงวดนี้เรามาตามกันต่อนะคะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ชื่นชอบแล้วค่อยตามไม่ชอบผ่านนะคะกราบขอโทษขออภัยด้วยเด้อพี่น้องอาจจะมืดนิดนึงนะคะ เพราะว่าสาวออนอยู่ที่โรงงานเนาะสำหรับชุดเน้นในวันนี้นะคะ ก็จะมี ศูนย์สาม สามสาม ศูนย์ห้า สองแปดนะคะ ในชุดกันก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งแปด แล้วก็ สองศูนย์ สองสี่ นะคะ แนวทางวันนี้เนาะสำหรับชุดสี่ตัว หนึ่งศูนย์ สามศูนย์ ศูนย์ห้า สามแปด แล้วก็หนึ่ง แปด สาม สาม นะคะ แนวทางวันนี้ตัวที่ชอบนะคะ เดี๋ยวเน้นให้เนาะเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ในชุดเน้นสำหรับชุดกันก็จะเป็น สองศูนย์ หนึ่งศูนย์ นะคะสำหรับในชุดสี่ตัว หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะคะสำหรับแนวทางวันนี้พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้ได้เด้อพี่น้องกันลืมเนาะก่อนออกไปนะคะสาวออนก็ฝากช่องด้วยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวออนได้ลงให้ในแต่ละวันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ กับชุดโค้งสุดท้ายในวันนี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ